สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟ ADA หรือว่า Cardano ประจำวันพฤหัสที่ 5 มิถุนายนนะครับราคาของ ADA ก็ ปรับตัวซึมๆลงนะก็ดูอ่อนแอกว่าเหรียญอื่นๆนะไม่ว่าจะเทียบกับ Bitcoin หรือว่าเทียบกับ Ethereum นะครับแต่ก็ยังถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าราคาเนี่ยเคลื่อนไหว น้ำหนักไปในทางลงมากกว่าขึ้นก็ขึ้นน้อยกว่า นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าตอนนี้อยู่ในสถานะขึ้นไหนแล้วหาจังหวะในการเทรดอย่างไร นะครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตาม นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยในส่วนของ ADA ที่เราคุยกันในรอบก่อนนะครับเราบอกว่า ถ้าราคาย่อลงมาไม่หลุดตรงนี้ผมบอกมีลุ้นที่จะขึ้นต่อนะครับราคาก็ลงมาไม่หลุดจริงๆนะครับมีลุ้นที่จะขึ้นต่อก็คือคาดหวังในการเด้งก็คืออาจจะเป็นไฮนี้หรือโซนนี้หรือโซนนี้ ปรากฏว่าราคาก็ดีดขึ้นไปแรงเลยใครที่ได้ซื้อก็ ถ้าเอาแค่ตอนนี้ก็ประมาณ 13% ได้แต่จริงๆมันขึ้นแรงกว่านี้นะ ขึ้นแรงกว่านี้นะแต่ถ้าเกิดว่ามันเด้งขึ้นไปไม่แรงระวังการเด้งไปลงต่อมาตรงนี้อันนี้ก็คือแผนในการเทรดของรอบก่อนนะครับก็ ไม่น่าแตก นะครับทีนี้แผนของ BTC เมื่อคืนเราในกลุ่ม ก็เราก็ดักเล่นตรงโซนนี้ก็ถือว่าได้เล่นรอบเด้งสั้นๆตรงนี้อยู่ แต่ตรงนี้ต้องระวังนะถ้าเกิดว่ายัง rebound ไม่แรงระวังการลงต่อมา target zone ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็คือ ตัว BTC ทีนี้ใครที่สนใจอยากจะเปิดบัญชีเทรดก็สามารถเลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับกด คำว่าเพิ่มเติม นะครับกดคำว่าเพิ่มเติมจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะมีในส่วนของตัว ลิงก์เปิดบัญชีนะครับถ้าอยากเทรดคริปโตทองคำ หุ้นอเมริกานะครับก็เปิดบัญชีของทาง โบรกเกอร์ Exness ได้นะครับในส่วนของใครที่อยากเทรดคริปโตอย่างเดียว ก็ สามารถเปิดบัญชีของทาง Binance แล้วก็ Bitkub นะครับส่วนใครที่อยากเทรด Exness นะครับแล้วอยากได้ตัวโปรโมชั่นรีเบทเงินคืนนะครับก็ทัก LINE นะครับเข้ามาสอบถามที่ @pcrypto นะหรืออยากเข้ากลุ่มก็ทักมาที่ LINE นี้ได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน นะครับทีนี้กลับมาดูที่กราฟ ADA กัน ไปดูทางเฟรมมันหน่อย ในส่วนของภาพของตัว ADA นี่ก็คือ ถือว่า เหวี่ยงแรงนะถ้าดูจากทางเฟรมมันเดือนได้ไหมไส้เดือนก่อนหน้านี้ไส้ยาวมากนะครับเนี่ย เดือนนี้ก็มีทิ้งไส้เดือนนี้ก็มีไส้ ถือว่าเหวี่ยงค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าราคาไม่ไปไหนนะครับอยู่แค่ประมาณตรงโซนเนี้ย มาเกือบ1 2 3 4 เดือนแล้วนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราลบข้อมูลเก่าออกก่อนนะมันบัง เริ่มไปพร้อมกันเลย โอเคเอาไว้ประมาณนี้ ก็คือเดิมมองว่าถ้าเป็น segment ที่ 4 ที่ลงมาเนี่ยไม่หลุดตรงเนี้ย เป็น target zone ในการลงซึ่งมุมมองตอนเนี้ย มุมมองเนี้ยอาจจะยากหน่อยนะเพราะว่าราคามีการ rebound อาจจะต้องเป็นโครงสร้างอื่นนะครับ ของขาที่ตอนนั้นน่าจะมองเป็น expanding triangle ไหมคือมองว่าเป็น A นะครับ B C D อาจจะมีขา E ตรงนี้ เราค่อยขึ้นแบบนี้ก็ได้หรือถ้าเป็นโพลีอะไรระวังการลงแรงนะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าภาพใหญ่ในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นการ มองถึงภาพที่ใหญ่มากๆนะครับมันเป็นการที่ ใช้ว่าคำว่าเดาค่อนข้างยากแล้วกัน นะครับ ทีนี้ตอนนี้เรามาโฟกัสท่อนนี้ก่อนก็คือตอนนี้ ก็คือเป็นรอบแรกก็คือจบแล้วขึ้นลง ส่วนการขึ้นของรอบใหม่รอบนี้ไม่ได้ขึ้นสวยเหมือนรอบแรกนะมันไม่ได้อยู่ในช่วงของการบูมแล้ว อาจจะเป็นการเข้าตลาดใหม่ๆ เหมือนเหรียญ Bitkub หรืออะไรเงี้ยพอไม่ได้อยู่ในช่วงของการบูม หรือมีโปรเจกต์อะไรแล้วราคาก็จะกลับสู่ถ้าเทียบเหมือนหุ้นก็เหมือนพื้นฐานก็ มาอยู่ในกรอบประมาณนี้ 1.32 ถึง 0.2367 นะครับซึ่งตอนนี้เราตามโครงสร้างของราคาก็คือมองว่า เป็น segment ที่เคสที่ยังไม่จบก่อนนะอันนี้คือใจดี ถ้ายังไม่จบนะครับเอาเคสที่ ท่อนที่3นี้ไม่จบก็คือจะเป็น A rebound B ก็ได้นะครับถ้าตรงนี้เป็นโครงสร้างของ impulse หรือจะเป็นโครงสร้างของขา C ก็ได้ นะครับ ก็มองว่าท่อนนี้อาจจะเป็นถ้ายังไม่จบก็คืออาจจะมี segment ที่4ก็คือ1 segment 2 segment 3 segment 4 segment ซึ่งอาจจะจบตรงนี้หรือเปล่าแล้วลุ้น segment ที่5หรืออาจจะมีอีกสักขาหนึ่ง อุ้ยขออภัยครับ อีกสักขาหนึ่งแล้วค่อยจบแล้วค่อยขึ้นอ่ะแบบเนี้ยเป็นไปได้หมดในมุมมองของการ ที่ เคสที่จบนะ ประมาณนี้ แต่เคสที่ไม่จบอันนี้จะน่ากังวลหน่อยเพราะว่า มันอาจจะไม่ได้ลงมาแค่นี้นะครับเพราะว่าตรงนี้อาจจะทำตัวเป็น poly เป็นขา C แทน ก็อาจเป็นบริบทของการเก็บของอาจจะลงมาต่ำกว่านี้ได้ก็คือหลุดตรงโซนนี้ อันนี้คือข้อควรระวัง นะครับข้อควรระวัง ในเคสที่2แต่ส่วนตัวขนาดของเคสที่จบนะมีอยู่2แบบก็คือจบแล้วขึ้นเลยกับอาจจะลงมาอีกสักขาหนึ่งแล้วขึ้น นะครับให้มุมมองประมาณนี้ 80-90 คะแนน ทีนี้เดี๋ยวเรามาตามท่อนขาลงตรงนี้หน่อย ถ้าเราแบ่งท่อนนะเรา mark ลงมา ซึ่งท่อนที่ เริ่ม sideway ตรงนี้ ก็กึ่งๆนะผมยังไม่ชัวร์ว่า ท่อนเนี้ยมันบ่งบอกไปแล้วว่า segment เนี้ย ขอไปครับเมาส์ไม่ค่อยดีว่า segment เนี้ยจบไปแล้วหรือยัง ซึ่งถ้าดูจริงๆ เอาหน้างานนะ เทียบแรงซื้อแรงขาย มันก้ำกึ่งจริงๆมันมองยากมากครับมันยังมองยาก ไม่มีอะไรที่มัน ชัดเจนเพราะนั้น ดูวิเคราะห์ไว้2แบบแล้วกันก็คือเคสที่ยังไม่จบก็คืออาจจะมีการฟอร์มตัว นะครับเคสแรกก็คือ อาจจะเป็น segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4แล้วเดี๋ยวมี segment ที่5นะครับ อันนี้คือที่1ก็คือ4ลง5นะครับ expanding triangle อาจจะเป็นขา D ลงขา E นะครับ ต้องเขียนว่า D เพราะว่าตรงนี้เป็นชุดของขึ้นปรับ ก็คือขา D ลง E กับเคสที่2เคสที่2ก็คือจบแล้ว ไอ้ท่อนเนี้ยจบไปแล้วเตรียมขึ้น อะไรครับอันนี้ถ้าเรามองว่าเป็น segment ที่4 1 2 3 segment ที่4ลุ้น segment ที่5ก็นี้ก็คือ4ไป5ตอนนี้2ทิศทางเนี้ยมันไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกันขา D เนี่ยลงต่อขาเนี่ยคือขึ้นต่อ เพราะว่านั้นเดี๋ยวมาวัดกันที่ชุดย่อ ตรงนี้ ถ้าขึ้นต่อนะไอ้ segment ที่4ที่ขึ้น segment ที่5เนี่ยผมอยากให้เห็นราคายืนเหนือสัก 33.3% หรือ 38.2 ก่อน ก็คือ 0.8206 นะครับควรยืนเหนือตรงนี้แต่โอเคไส้มันมาถึงแล้ว แต่มันก็ก้ำกึ่งเพราะฉะนั้นถ้ายังอยู่ทรงเนี้ยไอ้เคสที่1ก็ยังมีโอกาสอยู่นะถ้าแรงซื้อไม่มามีโอกาสลงกดอีกสักทีนึง แล้วขึ้นไปอีกรอบหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูท่อนแบ่งเท่านี้แล้วกันเพราะตอนนี้เริ่มมีการแยก segment แล้ว segment ที่4ลง segment ที่5เพราะฉะนั้นถ้าให้คะแนนตอนเนี้ย คะแนนนี้แอบจะดีกว่านิดนึงนะให้90คะแนนนะเต็ม100นะตอนนี้ให้80ห่างกันไม่มาก นะครับทีนี้เรามา mark จุด low ชุดนี้ ใช้สีนี้นะครับ ถ้าเป็น segment ที่1 <coughs> ขอไปครับ segment ที่1 segment ที่2นี่นะ1 1ต้องมาตรงนี้1 2 3มองเป็นน้อยอีกแล้ว1 2 3 4เขียนก่อน1 นะครับ segment ที่1แล้วก็2 3 4นะครับ มองตัวนั้นเป็นน้อยโอเค แล้วก็อาจจะมีขา5แบบนี้1 2 3 4 5อันนี้คือไอเดียแรก นะครับ กลับอีกเคสหนึ่งก็คือจบเดี๋ยวมันก็คือเริ่มต้นที่ low นี่แหละ นะครับ ทีนี้เราซูมมาดู time frame week ต่อ มาดู time frame week นะครับเรามองว่าถ้าไอเดียแรกคือ1นะครับ2นะครับ แล้วก็3แล้วก็4แล้วก็5 1 2 3 4 5อันนี้ก็คือเคสที่จบ อันนี้คือเคสที่2แล้วกันอันนี้คือเคสที่จบนะก็คือจะเป็นแบบนี้ ส่วนเคสที่ไม่จบผมให้เป็นสีฟ้าก็คือเคสแรกที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้ ก็คือ มองว่าตรงนี้อาจจะรวบชุดนะก็คือตรงนี้เป็น segment ที่1นะครับ แล้วทั้งหมดนี้คือ segment ที่2 1 2 3ก็ชุดนะตรงนี้เป็น segment ที่1 segment ที่2ตรงนี้เป็น segment ที่3และตรงนี้คือ segment ที่4แทนนะครับแล้วก็เตรียมลง segment ที่5หารวบชุดแบบนี้ซึ่งอันนี้คือไอเดียที่2ไอเดียที่1ในภาพย่อยก็คือครบ loop แล้วเตรียมที่จะขึ้นต่อ ไอเดียนี้ก็คือเตรียมที่จะลงต่อในภาพย่อยซึ่งสู้กันอยู่ นะครับถ้าเป็น segment ที่4ก็คือรุ่น segment ที่5ใครตามรุ่น segment ที่5ก็ต้องตามเป็นเคสสีชมพู นะครับ4รุ่น5คือตามเคสสีชมพูก็คือจบแล้วตอนนี้กำลังฟอร์มตัวเพื่อ ขึ้น segment ที่5ส่วนใครตามขาที่ยังไม่จบก็ต้องตามเคสสีฟ้านะครับก็คือ4เพื่อลงต่อขา5นะครับตอนนี้ สิ่งที่เหมือนกันก็คือ ทิศทางมันตรงกันข้ามกันนะแต่ตอนนี้คือสิ่งที่เห็นคือย่อทั้งคู่ ทีนี้จะให้น้ำหนักของเคสไหนมากกว่ากันล่ะ ก็ถ้าย่อยืนเนี่ย 68% ได้ผมว่าเคสที่1มีลุ้นมากกว่านะก็คือ เคสที่จะลุ้นไปต่อก็คือเคสสีชมพู นะครับส่วนเคสสีฟ้าเนี่ยถ้าต่ำกว่า 60.8 เนี่ยมีลุ้น นะครับแต่เอาจริงๆอยากให้มีแรงซื้อถ้าเบรกตรงนี้ได้ยิ่งดีนะครับมีโอกาสที่ เคสที่1แล้วก็จะทำให้ภาพใหญ่มีโอกาสจบมีสูงมันก็จะตัดเคส อะไรครับเคสที่ลงขาที่5ออกไปได้เลย นะครับออกไปได้เลยโอกาสที่จะ เป็นก็จะน้อย ทีนี้ เรามาดูแค่ท่อนนี้ก่อน ท่อนนี้ขึ้นมา1 segment ตอนนี้กำลังพัก segment ที่2ตอนนี้ราคาพักมาประมาณเท่าไหร่ละ 60.8% ยังยืนเหนือได้ นะครับ แล้วก็ไปดูท่อนนี้ท่อนนี้มีโอกาสครบ loop ไหมถ้าดูจาก week ตอนเนี้ย ราคามีการแบ่งท่อนออกมา เป็น1 segment นะครับ2 segment กำลังอยู่ใน segment ที่3ถ้าตรงนี้เป็นโครงสร้างของการย่อเพื่อขึ้นต่อจริงๆนะครับ ย่อเพื่อขึ้นต่อจริงตรงนี้อาจจะมีแค่3 segment นะครับก็คือจบแค่1 2 3อาจจะจบตรงนี้แล้วขึ้นเลย นะครับ ถ้าจะขึ้นต่อนะครับ ถ้าจะขึ้นต่อ หรือ sideway ก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเกิดตรงนี้นะข้อสังเกตตรงนี้เกิดเล่นเป็นแบบ impulse นิดหนึ่ง 2 3 4 5ชัดเจนว่าตรงนี้อาจจะเข้าสู่นะครับ segment ที่4หรือขา D เนี่ยที่เตรียมลงของขา E นะครับซึ่งอาจจะเจอ non นะครับ non ก็คือ A B C X A B C แบบนี้ลงมาเรื่อยๆ อันเนี้ยมีโอกาสเป็นไปได้ เช่นเดียวกันแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราดู segment ตรงนี้ก่อนมาเข้าไปครับ ตอนนี้ราคามี segment ที่1 segment ที่2ผมเปลี่ยนสีอันนี้คือคนละชุดละ แล้วก็ segment ที่3ลง segment ที่3เราไปดู time frame day ครับ ตอนนี้จบแน่นอนแล้ว แล้วก็ย่อเมื่อสักครู่วัดมาก็ยังยืนเหนือ 64.8% ตอนนี้เรามาตามท่อนที่3อยู่ ตอนนี้ก็คือราคาลงมาเป็น segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3เดี๋ยวผมขอดู segment ที่2เนี่ยจบตรงไหนแน่ น่าจะประมาณตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ กำลังอยู่ใน segment ที่3ก็คือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3เพราะฉะนั้นเราวัด target การลงของ segment ที่3ก่อน ถ้าเป็นโครงสร้างของการจะขึ้นต่อ ใน segment ที่3ผมมองว่าลึกสุดก็คือไม่ควรต่ำกว่าโซนนี้ 0.6223 0.6553 อันนี้คือ maximum และขั้นสุดนะครับแต่ถ้าตรงนี้ลงมาเป็นแบบ impulse เลยมาถึงตรงนี้เลยอ่ะอันนี้ให้อีกแนวหนึ่ง นะครับให้อีกแนวหนึ่งอันนี้โอกาสที่จะเป็นการลงของขา5ก็มีสูงตรงนี้อาจจะเป็น A B C X A B C อาจจะมาหา target ตรงนี้ก็คือเคสที่ลงต่อเพราะนั้น ผมมองว่าการจะจบชุดนั้นเนี่ยให้เต็มที่อาจจะ overlap ตรงนี้นิดหน่อยเพื่อที่จะลุ้นไปต่อเนี่ยไม่ควรหลุดตรงนี้เพราะนั้นตรงนี้จะเป็นโซนรับที่น่าสนใจ ในการเล่นภาพระยะกลางแล้วก็ภาพใหญ่ด้วย นะครับที่จะลุ้นเล่นรอบ rebound ชุดนี้ เพราะนั้นถ้าย่อลงมาตรงนี้ 0.6223 0.6553 ผมมองว่าน่าสนใจ นะครับเอาแค่ท่อนนี้ก่อนลึกสุดก็คือโซนนี้ ทีนี้เราแบ่งท่อนออกมาแล้ว ท่อนเนี้ยที่ลงมาเนี่ย ท่อนนี้ที่ลงมาเนี่ยเพิ่งเหมือนเริ่มมีการพักตัวนะชุดย่อยๆตรงนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าดูจาก time frame day ถ้าไม่รวบชุดตรงนี้เป็น1 segment โอเค ถ้าดูจาก time frame day ตรงนี้มีโอกาสเป็นแค่ขึ้นปรับนะที่จะลงต่อ มา target zone ตรงนี้หรือตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าย่อมาแค่นี้เราไม่หลุด ก็เป็นไปได้ว่า ขา3อาจจะจบแค่ตรงนี้ ขา A ขา B ขา C ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยโครงสร้างภายในลูปของขา C เนี่ยมันอาจจะยังไม่ครบนะครับอาจจะยังไม่ครบที่แบบ ที่สวยงามนะครับแต่ถามว่ามันจบได้ไหมจบได้ ยกเว้นว่าอะไรครับตัวนี้เป็น segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4ลง segment ที่5อันเนี้ย ผมมองว่าได้ แล้วก็ไซส์ก็โอเคนะ ก็ดู match นะ ให้ไปที่ท่อนเนี้ย เพราะฉะนั้นโอเคไม่เป็นไรดูไว้2แบบก็คือ ถ้าเป็นแค่ เคสของขา C ผมมองว่าอาจจะจบแค่ตรงเนี้ยก็คืออาจจะเป็น A B C แล้วอาจจะมีขาย่อยก็คือ1 2 3 4 5อีกสักขาหนึ่งแล้วก็ขึ้น นะครับอันนี้คือไอเดียที่1แต่ถ้าตรงเนี้ย ไม่ใช่เคสนี้ก็คือจะเป็น non ก็คือ A B C ตรงนี้อาจจะพักเป็น X wave แล้วก็เตรียมลงขา A อาจจะมาตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ลองดูดีๆก็คือมีโอกาสเด้งได้ทั้งสองแนวนะ ถ้าโชคดีตรงนี้กลับตัวก็คือขึ้นเลย แบบขึ้นขา B ขึ้นต่อเลยอาจจะทดสอบหายในหนึ่งสูงกว่าได้แต่ถ้าไม่ใช่ระวังเป็นเคสสีชมพู นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมมากรอบจุดนี้ต่อ ทีนี้ท่อนนี้อาจจะมีการแบ่งท่อนออกมาแล้วก็คือถ้าเป็น segment ที่5จริงนะครับวันนี้ หรือพรุ่งนี้ควรเห็นแท่งแดงมาได้แล้วนะครับแต่ถ้าวันนี้ปิดเขียวได้แล้ววันต่อไปปิดเขียวได้เหนือกว่าเนี่ย มีโอกาส confirm ว่าชุดเนี้ยอาจจะจบแค่ตรงนี้ไปเลยแล้วเตรียมที่จะ rebound ต่อ เพราะนั้นกรอบในการเทรดนะครับเดี๋ยวเราลองดู4ชั่วโมงนะ ถ้าดูกรอบในการเทรดตรงนี้อาจจะเป็นขา C ก็ได้นะครับ ขา A นะครับขา B ขา C นะครับและ C อาจจะเป็น C ไม่ได้แรงมากแล้วก็ลงต่ออีกขาหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าดูจากมุมมองเนี้ย ถ้าเราตาม in case นี้ยังไม่จบ ผมมองว่าถ้าราคาขึ้นมานะเราไม่ผ่านโซนนี้ แนวต้านระยะสั้นโซนนี้มีโอกาสที่อาจจะลงต่อขาของขา C ที่ลงต่อของขาที่ 5 ก็คือ แนวต้าน 0.6851 0.6945 ถ้าไม่ผ่านมีโอกาสลงต่อมาโซนสีเขียวหรือโซนสีน้ำตาลหรือต่ำกว่า ที่นี้ก็คือเป็นเคสของภาพใหญ่ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแค่ขา 5 หรือขาอะไร ขาที่เรานับเมื่อสักครู่นี้ ขา 1 ขา 2 ขา 3 ขา 4 ขา 5 เนี่ยผมมองไม่ควรเกินนี้ยกเว้นว่าเป็นโพลีอาจจะลึกกว่านี้เพราะฉะนั้นแนวเด้งก็จะอาจจะมีอยู่2แนวก็คือโซนนี้ก็คืออาจจะลุ้นได้ 0.6581 แล้วก็ 0.6695 นะครับ แต่ถ้าเป็นโซนบนอันนี้ลุ้นไปต่อแต่ถ้ามาถึงโซนล่าง มีโอกาสที่จะเป็นเข้าสู่ของขาที่ 5 แต่ก็ลุ้นเด้งได้ นะครับแล้วก็โซนอีกโซนหนึ่งก็คือ 0.6298 แล้วก็ 0.6454 เพราะฉะนั้นถ้าย่อลงมาผมมองว่าน่าสนใจทั้ง2แนวนะถ้าเกิดว่ามีจุดกลับตัว ลุ้นฟื้น segment ที่ 5 นะครับ แต่ข้อควรระวังก็คือต้องระมัดระวังการลงต่อของภาพของ segment ที่ 4 ในภาพใหญ่ ส่วนโซนแนวต้านนี้ถ้าไม่ผ่านผมมองว่ามีโอกาสกดลงมาตรงนี้เพื่อลงต่อของ segment ที่ 5 ได้ ส่วนถ้าไปถึงตรงนี้ นะ 0.7 0.7157 0.7294 ได้เนี่ยมีโอกาสนะที่ตรงนี้อาจจะกลับ เป็นอะไรครับการ confirm ว่าท่อนนี้จบไปแล้วตรงนี้กำลังขึ้นอะไรครับ ขาใหม่ ในที่นี้คืออาจจะเป็นอะไรขา C ไหมในภาพใหญ่ที่เราไล่กันมา ขา C ไหม เป็นการขึ้นของอาจจะเป็นขึ้น B จบเพื่อขึ้นขา C ใช่เป็นไปได้ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ของการที่จบของ segment ที่ เคสสีชมพูที่บอกว่ามันจบ5 segment ไปแล้วเตรียมขึ้นต่ออีกขาหนึ่งในภาพใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้ามันแรงซื้อไม่มาเนี่ยระวังการลงต่อ โอเคภาพรวมเป็นประมาณนี้ ก็คือถ้าลงต่อมาผมมองว่า ตรงนี้ลุ้นได้แล้วก็โซนด้านล่างกรอบนี้เลย โอเคประมาณนี้กับแผนของตัว ADA ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมองไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ได้อยู่ไม่มากก็น้อย ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดี มีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก